Welcome back to my YouTube channel เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสแรงมากในตอนนี้ นั่นก็คือ Infinix Hot 60 Pro 5G รุ่นที่หลายคนรอคอยเพราะมาพร้อมกับสเปคที่จัดเต็ม ดีไซน์ล้ำยุค และรองรับ 5G เต็มรูปแบบในราคาที่คุ้มค่าสุดๆสำหรับใครที่กำลังมองหามือถือสเปคแรง เล่นเกมลื่นกล้องชัดแบตอึดและราคาจับต้องได้รุ่นนี้คือคำตอบที่คุณห้ามพลาด Infinix Hot 60 Pro 5G มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ถึง 6.78 นิ้วแบบ IPS LCD ที่ให้ความละเอียดระดับ FHD บวกและมี refresh rate สูงถึง 120 Hz เรียกได้ว่าการใช้งานทั่วไปการเล่นเกมหรือดูวิดีโอก็ลื่นไหลไม่มีสะดุด และด้วยดีไซน์หน้าจอแบบเจาะรูตรงกลาง ช่วยให้การรับชมคอนเทนต์เต็มตามากขึ้น ตัวเครื่องมีความบางเบาขอบโค้งจับถนัดมือวัสดุด้านหลังดูพรีเมียมให้สัมผัสคล้ายกระจกสวยหรู ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต MediaTek Dimensity รุ่นใหม่ที่ให้ประสิทธิภาพการใช้งานที่รวดเร็วทันใจ รองรับการเล่นเกมระดับกลางถึงสูงได้อย่างสบาย พร้อมกับแรมขนาดใหญ่ 8 GB และสามารถเพิ่มได้ด้วยเทคโนโลยี RAM Expansion รวมถึงพื้นที่เก็บข้อมูล 128 GB หรือ 256 GB ที่ให้คุณเก็บภาพวิดีโอและแอปต่างๆ ได้แบบเหลือๆ ไม่ต้องลบอะไรออกบ่อยๆ กล้องหลังของ Infinix Hot 60 Pro 5G จัดเต็มด้วยความละเอียด 108 MP ที่มาพร้อมกับ AI ที่ช่วยปรับภาพให้อัตโนมัติไม่ว่าคุณจะถ่ายในที่แสงน้อยหรือแสงมากก็ออกมาคมชัดทุกรายละเอียด รองรับโหมดถ่ายภาพกลางคืน โหมด Portrait ที่ละลายหลังสวยๆ และยังมีโหมด Beauty ที่ปรับหน้าสวยเนียนแบบไม่ต้องพึ่งแอปแต่งภาพเพิ่ม ส่วนกล้องหน้าก็จัดมาให้ความละเอียดสูง 32 MP พร้อม AI Beauty ที่ตอบโจทย์สายเซลฟี่โดยเฉพาะ ในเรื่องขององค์การเชื่อมต่อ Infinix Hot 60 Pro 5G รองรับเครือข่าย 5G แบบ Dual SIM ซึ่งให้ความเร็วในการดาวน์โหลดและอัปโหลดที่รวดเร็วทันใจ ไม่ว่าจะดู YouTube เล่นเกมออนไลน์ หรือสตรีมวิดีโอระดับ 4K ก็ไม่มีสะดุดแน่นอนรองรับ Wi-Fi Dual Band และ Bluetooth 5.1 ที่เสถียรและประหยัดพลังงาน แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 5,000 มิลลิแอมป์ชั่วโมงรองรับการใช้งานได้ตลอดทั้งวัน ไม่ว่าจะใช้งานหนักแค่ไหนก็เอาอยู่ พร้อมรองรับระบบชาร์จเร็ว 33W ที่ช่วยให้คุณสามารถชาร์จแบตจาก 0 ถึง 70%ได้ในเวลาไม่ถึง 30 นาทีเหมาะกับคนที่มีไลฟ์สไตล์แบบเร่งรีบ ไม่ต้องรอแบตเต็มนานๆอีกต่อไป ระบบปฏิบัติการของรุ่นนี้คือ XOS เวอร์ชันใหม่ล่าสุดที่พัฒนาบนพื้นฐานของ Android 14 ซึ่งมีหน้าตาสวยงามลูกเล่นเยอะและมีฟีเจอร์ใหม่ๆที่ตอบโจทย์การใช้งานยุคใหม่ไม่ว่าจะเป็นฟีเจอร์โคลนแอปล็อกแอปการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวหรือโหมดเกมที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของมือถือในขณะเล่นเกม Infinix Hot 60 Pro 5G ยังมาพร้อมกับระบบเสียง DTS Audio ที่ให้เสียงดังฟังชัดและมีมิติยิ่งขึ้นไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงหรือเล่นเกมก็ให้ประสบการณ์เสียงที่เต็มอิ่ม ตัวเครื่องยังมีระบบสแกนนิ้วด้านข้าง และระบบสแกนใบหน้าที่ทำงานได้รวดเร็ว ใครที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่มีครบทั้งกล้องดี หน้าจอลื่นเล่นเกม ลื่นแบตอึด และรองรับ 5G ในงบประมาณไม่เกินหมื่น Infinix Hot 60 Pro 5G คือรุ่นที่คุณควรพิจารณาอย่างยิ่ง เพราะให้ความคุ้มค่ามากกว่าแบรนด์ใหญ่หลายเท่า ทั้งในด้านสเปคฟีเจอร์และประสบการณ์การใช้งานจริง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ